ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมช่อง AHLEXTH นะครับอยู่ในเกม Zone four Extreme เช่นเคยครับผมทุกคนมาคลิปนี้อาจจะมีคนที่อยากรู้นะครับผมว่าทำของอะไรบ้างนะถึงจะลง PVP ได้เนาะก็ตอนนี้ของก็ยังไม่ครบเหลือหน้านะผมยังไม่ซื้อนะเพราะว่าผมจะเก็บตังค์ซื้อ เอ ดี มารีวิวนะครับผมในช่องผมยังไม่รีวิว เอ ดี ไปเลยนะคนก็ขอเข้ามาเยอะเลยนะเซตสามสามนะครับล็อกเกอร์ เอ ดี นะครับแล้วก็ Inventor นะครับก็ยังไม่ได้รีวิวเลยนะเดี๋ยวมาลองดูงบคร่าวๆของ ไอ ดี นี้กันนะผมคือ ไอ ดี ผมเองนะ ไอ ดี หลักนะครับอ่ะเดี๋ยวมานับงบงบผมบอกเลยว่าพันต้นๆเท่านั้นนะครับผมได้ฮิตถึงเก้าร้อยเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าตะลุย PVP ของเราในคลิปนี้นะครับผมจะเล่นได้ดีมากสักแค่ไหนนะครับผมทุกคนอ่ะผมจะไม่มีการแปลงบงแปลงบอสไปลงนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับถ้าแปลงบอสเนี่ยมันจะโกงขึ้นไปอีกเนาะเพราะว่ามันอีง่ายเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะครับผมจากราคาของที่ผมใส่แล้วก็ skill แล้วก็ลูกแก้วเลยนะครับหกส่วนหน้าอันนี้มีแค่ห้าเนาะอันนี้ห้าอันก็อันละ หนึ่งร้อย เค นะก็ ห้าแสน ก็ ห้าสิบ บาทนะครับยางดำสองร้อยห้าสิบ บาทครับสามร้อยแล้วนะครับผมสองอันนี้อันละห้าสิบนะครับก็สี่ร้อยนะครับอ่าหก cash หน้านะครับผมชิ้นละเจ็ดสิบ บาทนะครับสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับบวกสี่ร้อยนะครับใช่ไหมวะยางดำสองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยบวกสี่ร้อยยี่สิบดิหกส่วนหน้าเออหกส่วนหน้า cash สี่ร้อยยี่สิบนะเป็นแปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับสามหลังนะครับหลังหนามกับแหวนเนี่ยอันละประมาณห้าสิบ บาทเนาะเป็นเก้าร้อยยี่สิบครับมงกุฎหนึ่งร้อยครับ หนึ่งพันยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็ลูกแก้วส้มสี่ลูกครับลูกละห้าสิบ บาทก็สองร้อยเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับส่วน skill นะครับผมซื้อซื้อมาตีเอานะครับใบบวกก็ได้จากการลงดงลงดันอันนี้ถือว่าฟรีไปนะครับ skill มีแค่บวกสี่ที่ผมซื้อมานะครับก็คือซื้อมาจาก ดี อี Shop ห้าสิบ บาทเนาะก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัวผมนะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเสียงพัดลมดังขอโทษขออภัยครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าตะลุย PVP ของเราเนี่ยจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะสำหรับงบแค่พันสองนะทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดนะตอนนี้นะครับผมเว็บนี้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีโกทีเอช ดอท คอม นะครับเว็บนี้เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับไว้ใจปลอดภัยต้องเว็บนี้เลย ซีโกทีเอช หรือ แซด โก ที เอช นั่นเองนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยกดเข้าไปได้เลยครับผมอ่ะมาดูที่ฮิตครับผมเก้าร้อยยี่สิบห้าครับ gift เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าครับ special หกร้อยยี่สิบสามครับเลือดแค่หมื่นเดียวนะเลือดน้อยมากครับแล้วก็ เอส พี บวก สี่พัน นะครับแล้วก็ critical ยี่สิบสองจุดแปด crit damage นะครับ อาร์ สิบห้าจุดศูนย์นะครับเดี๋ยวเราไปตะลุย PVP นะครับผมคลิปนี้ทุกคนมาลองดูว่างบน้อยของเราก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนไม่ใช่ว่างบน้อยหรอกนะครับมันพันสองอ่ะมันก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับได้ของประมาณนี้นะครับแต่ special เราไม่มีนะไม่รู้จะ E เขาตายหรือเปล่านะตัวเนี้ยน่าจะ E ไม่ตายแน่นอนนะครับเดี๋ยวคลิปอ่าอะไรวะอ่าเซตสามสามรอก่อนนะครับกับ เอ ดี นะครับจะทำให้แน่นอนนะครับโอ้ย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 โอ้โหจับทีเดียวกับตายครับโอเค อุ้ยลุงบีแรงมาก โอเค อุ้ยโดนต่อยโดนโดนต่อยแล้ว โดนเตาะโดนเตาะ มาดิโอ้โหเพื่อนใจเย็น ทีม ทีมเพื่อนสวย โอเคสามศูนย์แล้วครับผมตอนนี้ทีมเราหกนำหกต่อสาม <coughs> โอ้ <coughs> ขอโทษไปครับทุกคน คุณจะหลบทำไมวะนะ โอเคจับได้ครับ เอ้ยไม่ตายเหรอ โอ้โหโดน last shot motherfucker โอ้โห มีเพื่อนในทีมไหม อุ้ยอุ้ยเกือบโดน ไป โอ้โห ทีมเราเอาเรื่องอยู่นะทุกคน โอ้โอ้โอ้นัวเนียจังวะตรงนี้ ตัวนี้ต้องอีใส่ผมแน่เลยเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างคือโอ้เพื่อน last shot motherfucker โอ้โห ง้างมาแต่ไกลเลย โอเค หักเราเท่าไหร่วะหักเราเจ็ดร้อยกว่านะเกือบแปดร้อยนะ โอ้โห โอเค ตุ้ม โอ้โห โอ้โห กระเด็นกระดอนอาจจะเงียบๆนิดนึงนะทุกคน อุ้ยโทษเพื่อนโอ้โทษเลยโทษเลยครับโทษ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  สวย โอ้เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนจะอีนะแต่ผมไม่รู้ครับ ผมไปเตะนะ โอ้โห อีใส่ใครเมื่อกี้นะขอเอาคืนหน่อย โอ้โหแรงอยู่นะคนนี้แรงมากครับ อ้าว double ต่อกับ <laughs> double ต่อจากเพื่อนเลย <laughs> double ต่อจากเพื่อนเลย โอเค fantastic ครับผม เอานึกว่าทีมเรากูก็เดินมาซะแบบอันนี้เลย ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่นะทุกคนหูกับตุยครับ กับตุยครับ เกือบโดนเกือบโดน เลือดขอเลือดเลือดกดไม่ได้โอเค เกือบไม่ทันครับเมื่อกี้ หักไปดิ เกือบตุยแล้วนะ โดนคิว อ้าวหนีเลยครับเมื่อกี้ยังวิ่งไล่ผมอยู่เลยนะคนนี้นะ โอ้โหเพิ่มเลือด อะไรครับเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยโดนลุมระยำ เกือบตุย โอเค ช่วยเพื่อนได้อยู่ตัวหนึ่ง เฮ้ยเกือบโดนแล้ว โอ้โห เอ้ยฝั่งนู้นออกไปตัวหนึ่งเว้ย โอ้ไม่ตายนิดเดียว ตุ้ม โอ้โห กดคิวไม่ทันนะง้างมาแต่ไกลเลย ทีมหน่อยเพื่อน มันรอเล่นผมอยู่ไอตัวเนี้ย ตัวนี้มันรอเล่นผม แฮ่ฮันแน่ไม่โดนนะเพื่อน ไม่โดนนะเพื่อนโอ้โห อุ๊ย ขอเอาคืนหน่อยขอเอาคืนหน่อย ขอเอาโอ้ยอีสวนกันเฉย โอ้เอาคืนไม่ได้ครับ โอเคจบเกมครับผม เราตายไปถึงเจ็ดตัวเลยเหรอวะเนี่ยทีมเราชนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนสำหรับเซตนี้แต่ E เราไม่แรงอะนะครับแต่ก็ทีเดียวตายอยู่นะเพราะว่า ของในห้องนี้ไม่ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นเนาะก็ ตัดแบบทั่วๆไปเหมือนเหมือนเราเลยนะเซตเหมือนเราเลยนะอาจจะน้อยกว่าเราด้วยซ้ำนะบางบางตัวนะแต่นี่ E แรงแน่นอนครับผมเซตล็อกเกอร์นะเซตแซมบ้าด้วยครับกดก่อนเดี๋ยวโดนเตะ <laughs> ลืมมาต่อครับผมทุกคน โอ้โหเอสคาโป คาโปอุ้ยลงดีเอ้ากดไม่ติด โอ้โหโอ้โหโดนเพื่อนจะทีมกับเรานะเมื่อกี้ เอ้ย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 สวยเพื่อน หลอนคิวแล้วกูนึกว่าจะอี โอ้อีเยอะยังวะแถวนี้ เรียบร้อย กูยังไม่ทันขาดคำเลย โอเคตุยไปหนึ่งครับ นี้ยังไม่มีคิวเลย โอ้โห ไม่ทัน จับหัก โอ้โห หักไม่เข้าเลยครับตัวนี้ เอ ดี นะ น่าจะใช่นะ ไม่โดนเว้ย รอดมาได้ไงวะ ตัวนี้มันแอบ ตัวนี้มันแอบ โอ้ย โอ้ย โอ้โห เรียบร้อย ไป เพื่อนจับ เพื่อน โอ้โห คาโป เซตลิงกัง อะไรล่ะเพื่อน อะไรล่ะเพื่อน โอ้โห ตอนนี้ฝืดมาก เอ้ย ไม่นี่เหรอวะ ไม่ติดสตันเหรอ เป็นไปได้ไงวะ ไม่ติดสตันเว้ย โอ้ เพื่อนไม่ทีมว่ะ เพื่อนกำลังคอมโบอยู่เมื่อกี้ อ้าว โดนจับ เนี่ยท้อเลย บอกเลย บอกเลยว่าท้อ เลือด เลือดแบบว่าเลือดเหลือน้อยๆแล้วแบบ มีเพิ่มเลือดมาเนี่ย อ้าว โดนอีกแล้ว โอ้โห ตายได้นะเนี่ย หักแรงอยู่นะ โอเค ไม่ได้คิวสักทีครับ โดน last shot motherfucker โอเค คิวแรก คิวสอง โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่ตายเว้ย โอ้โห โอ้โห นัวเนียจังวะตรงนี้ ตรงนี้ นัวเนียจังวะตรงนี้ โอเค เราต้องหาเลือดแล้วทุกคน โอ้โห เรียบ คนอยู่หน้าไม่โดนเว้ย โดนกูเฉย เอ้ย ไม่ตาย โอ้ ตัวนี้ถึกนะ ตัวนี้ถึกอยู่นะ โอ้โห ลืมใช้ไอ้นี่เว้ย สายฟ้า เซต คาโปนี่น่ารำคาญมากนะทุกคน คาโปเรล่า skill มันค่อนข้างไกลนะ แล้วก็เร็วนะ โห หักแรงมากคนนี้ หักแรงจังวะ ตุยเลยนะ กระเด็นกระดอน โอ้โห ไป ไป โอ้โห ไปโยกหลบทำไมวะน่ะ ตัวนี้เรา E ไม่ตายนะ เราจะไม่ E เขา เดี๋ยวมา E ตัวนี้ โอเค โอ้โห เกาะมาอีกแล้วตัวนี้ อะไรวะ สองครั้งแล้วนะ ไม่มีโอกาสได้ทีมเลยอ่ะแบบนี้นะครับ เพื่อนไม่ทีมกันเลยครับ โอเค กูจะจับตัวนี้ โอเค โอเค เพื่อน โอ้โห เซ็ต สายลิงกัง โอเค รอบนี้คิวน้อยมาก เอ้า นึกว่าฝั่งเรานะ ไอตัวนี้ อ้าว ไม่ได้ลุกเลย โอเค ว่านึกตัวนี้ฝั่งเราเมื่อกี้ผมไม่ได้ตีนะครับ ชนะอีกแล้วครับผมตานี้ เอาเรื่องอยู่ครับ ตอนเล่นอาจจะเงียบไปนะครับผม เพราะว่าตึงอยู่ว่าเดี๋ยวมีคนบอกว่าผมกากอีก ไม่ใช่สาย PVP นะ แต่ก็เล่นไหวนะ งบพันสองนะทุกคน งบแค่นี้ก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่นะ ชนะสองตาติดครับ แล้วก็เราไม่ได้แบบว่าไปแจกทีมอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับผม ก็งบพันสองเราก็ถือว่าโอเคแหละนะ แต่ถ้าอยากได้จริงอ่ะ ผมว่าใส่เป็นเซตล็อกนะครับ ใส่เป็นเซตล็อกสักหกส่วนนะครับ แล้วก็เป็นอะไรวะเขาเรียก Inventor นะ อีกสามส่วนนะ น่า น่าจะดีกว่านี้ ยางไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่า เพราะว่าล็อกเกอร์เนี่ยมันจะบวกอ่า special นะ ตอนนี้ของมันไม่ค่อยมีบวก special แบบดีๆอ่ะนะครับ บวกมากสุดก็จะประมาณสี่สิบป่ะ ของที่มีอ่ะบวก special ก็ประมาณสี่สิบ ถ้าสายลงดันอ่ะนะครับ แนะนำให้ทำเป็น special นะ เซตล็อกเกอร์เนี่ยลงดันแบบงานงานงานง่ายเลยอ่ะ ถ้าเป็นเซตล็อกเกอร์ลงดันนะทุกคน แล้วก็แปลงเป็นบอสอ่าตบยุงนะ บอสซับเวย์ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองลองลงลงซับดูแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองลงซับดูเนี่ย special แค่หกร้อยนะครับ บวกแค่สิบนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ แต่คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนสำหรับงบพันสองตะลุย PVP นะครับ ก็ฝากผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ ใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันนะครับผม อ่ะ เช่นเคยครับ ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว